อ่า อันนี้เป็นแผง control นะครับ สำหรับตัดต่อปั๊ม submerse กับหอยโข่ง แล้วก็ควบคุมการเปิดปิดของโซลินอยวาล์วอีก สาม ตัวด้วย ก็คือ timer ตัวแรกจะเป็นตัว ตั้งเวลาสำหรับ ตัดต่อ submerse กับหอยโข่ง ก็คือถ้ามัน off อยู่ submerse จะทำงาน แต่ถ้ามัน on หอยโข่งจะทำงานพร้อมกับโซลินอยด์ตอนนี้เราใช้ตัวหลอดไฟแทนโซลินอยด์เนาะ ก็คือโซลินอยด์ตัวแรกจะทำงานพร้อมกับหอยโข่ง นะครับ อ่า อ่า ตอนนี้โซลินอยด์ตัวแรกทำงาน พร้อมกับตั้งเวลา นะครับ แล้วก็ ตัว timer ตัวที่ สอง จะเป็นตัว control ของ โซลินอยด์ตัวที่ สอง ถ้า timer ตัวที่ สองทำงาน โซลินอยด์ตัวแรกจะดับ โซลินอยด์ตัวที่ สอง จะเปิด นะ โอเค เดี๋ยวปิดก่อน แล้วพอในกรณีที่ sub ไอ solenoid timer ตัวที่ สามทำงาน อืม timer ตัวที่ สามทำงาน solenoid ตัวที่ สาม ก็จะทำงาน นะครับ ในส่วนของ timer ตัวแรกเนี่ย หอยโข่งจะต้องทำงานตลอดเวลา จนกว่าจะหยุดการใช้งานของหอยโข่งก็คือหยุดจ่ายน้ำ โซลินอยด์ถึงจะดับหมด พอ เราตัดมาพอโซลินอยด์เอ้ยไอหอยโข่งทำงานเสร็จแล้วก็ ตั้งเวลาปิด อ่าพอปิดปุ๊บ โซลินอยด์ทั้ง สาม ตัวก็จะปิดหมด ในสถานะนี้ก็คือ ตัว submerse จะทำงานติดขึ้นมาแทน จนกว่าแดดจะหมดหรืออะไรก็ว่ากันไป โอเคครับ